พาท่านผู้ชมมาดูชนบทแถวชลบุรีนะครับ แถวนี้เขา ทำบ่อปลาบ่อกุ้ง ก็มีทำนาบ้างนะครับ อันนี้ประมาณเดือนมกรานะครับ ก็ยังพอมีน้ำอยู่นะครับ เขตชนบทแถวนี้ก็อยู่แถวๆระหว่างพนัสกับพลานทองครับ ครับ เป็นทุ่งไร่ทุ่งนานะครับที่ แถวนี้อุดมสมบูรณ์นะครับ มีน้ำท่า ดูเส้นทางเข้าไปในบ้านคนครับ เป็นชนบทที่ จัดการได้ดีมากนะครับ เป็นการจัดการ ให้ชาวบ้าน อยู่กับท้องไร่ท้องนาได้นะครับ แต่ละคนเขาก็จะมีบ้านอยู่ในที่นาที่บ่อปลาของเขาเหมือน ครับประมาณนี้ครับ คือถ้าอยู่ในบ่อปลาเนี่ยมีกินอยู่แล้วครับ ก็ กินปลากินผักกินอะไรประมาณนี้ ตามคลองน้ำประมาณนี้ก็มีปลานะครับท่านผู้ชม ดูชนบทที่นี่ก็ อยู่แบบพอเพียงนะมี ครับ นี่ครับท่านผู้ชมเขาก็จะอยู่กันประมาณ แถวนี้ก็จะมีพวกบ่อปลานิล เลี้ยงปลานิลแต่ปลาช่อนไม่รู้มาจากไหนนะครับ เลี้ยงปลานิลแต่มีปลาช่อนมาด้วย ไม่รู้มาจากไหน นะครับ นักบิดประจำหมู่บ้านนะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้ครับ